สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระของ หลวงพ่อรวย นะครับ มาให้ดูนะครับว่าพระที่ ไม่แพงนะครับ จับต้องได้นะครับ พระของหลวงพ่อรวยวัดตะโกนี่นะครับ นี่คือรุ่นสร้างอุโบสถปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ มีหลายเนื้อหลายสีนะครับ นี่เขาเรียกว่ารุ่นปืนแตกอีกนะครับ เป็นพระที่ดี มีคุณภาพอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ไม่แพงนะครับ จับต้องได้นะครับ แต่ว่าก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นพระสมเด็จ ปืนแตกที่เขาเรียกปืนแตกนะครับ รุ่นสร้างอุโบสถ ปีสามเจ็ดนะครับ นี่ครับ มีเนื้อขาวเนื้อเหลืองเนื้อเนื้อนะครับ อันนี้เป็นเนื้อดำนะครับ ครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังเขียนคำว่า สองห้าสามเจ็ด นะครับ และมียันนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ แล้วก็มีตัวย่อว่าวตกคือวัดตะโกนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่น ปืนแตกนะครับ แต่จริงๆเป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะครับ เป็นเนื้อหาชัดเจนนะครับของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ แห่งวัดตะโกนะครับ เป็นพระที่ ยังสามารถเก็บได้นะครับ ทานหลวงพ่อปลุกเสกนะครับ เป็นพระดี มีคุณภาพอีก องค์หนึ่งนะครับ ที่ไม่แพงนะครับยังหาสามารถเก็บได้นะครับ ไม่แพงเหมือน เลทหลวงพ่อรวยนะครับ หรือว่าเป็นพระรุ่นแรกๆของท่านนะครับ รุ่นนี้ก็ลึกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ มีหลายเนื้อนะครับ หลายสีนะครับ เก็บได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ สมเด็จ ปี สองห้าสามเจ็ด นี้นะครับ ถ้าท่านท่านเจอก็สามารถเก็บไว้นะครับ ทานหลวงพ่อนะครับ รุ่นนี้ ครับ เรามาดูองค์ที่สองกันนะครับ องค์นี้องค์พระสมเด็จรุ่น บรรจุกุนะครับ วัดวิมลสุนทรนะครับ ปี สี่สิบ นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ ทานหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวยได้ปลุกเสกและบรรจุกุนะครับ วัด วิมลสุนทรนะครับ อยุธยานะครับ เป็นพระที่ดี ทานหลวงพ่อนะครับ สามารถ หาและเก็บไว้นะครับ พระที่ทานหลวงพ่อราคาไม่แพงนะครับ ที่ยังมีอยู่นะครับ เป็นพระ สมเด็จนะครับ เนื้อผงนะครับ สวยงามนะครับ องค์นี้ ด้านหน้าเขียนคำว่าธรรมิโกนะครับ ตรงฐานพระนะครับ ธรรมิโก ก็ยังหาเจอนะครับ พระอย่างนี้นะครับ ยังยังเจออยู่นะครับ สามารถหาเก็บได้นะครับ เป็นพระที่ดีราคาไม่แพงนะครับทานหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ วัดตะโกนะครับ นี่นะครับ เขียนคำว่าธรรมิโกนะครับ ด้านหน้าของพระสมเด็จนะครับ ฐานด้านล่างนะครับ ล่างสุดนี้นะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลัง เขียนคำว่า หลวงพ่อรวยรุ่นบรรจุกุวัดวิมลสุนทรนะครับ อำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาปีสองห้าสี่ศูนย์นะครับ เป็นพระที่มี ประวัติชัดเจนแน่นอนนะครับบรรจุกุนะครับ ท่านท่าน ที่ศรัทธาในหลวงพ่อรวยนะครับสามารถ หาเก็บได้นะครับราคาไม่แพงที่เราสัมผัสได้นะครับกับคนทั่วไปนะครับที่มีความศรัทธา เลื่อมใสในหลวงพ่อรวยนะครับ เพราะกระแสของหลวงพ่อรวยมาแรงมากนะครับช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ เรายังสามารถ เสาะหา พระ ที่ดีไม่แพงได้นะครับ เอาไว้เก็บไว้หาไว้บูชาได้นะครับ นี่นะครับดูให้ชัดเจนเขียนคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับรุ่นบรรจุกุ วัดวิมลสุนทรนะครับอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาปีสี่สิบนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับ ครับมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่คือ พระพุทธโสธรนะครับที่หลวงพ่อรวยสร้างไว้นะครับ เป็นพระที่เราสามารถหาเก็บได้นะครับพระราคาไม่แพง นะครับ ที่มีคุณภาพอีกองค์หนึ่งมีพุทธคุณนะครับของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกสร้างไว้นะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ มีคราบแป้งคราบไรนวลตานะครับน่าเก็บนะครับเป็นองค์ที่ พุทธคุณสุดยอดนะครับเพราะเป็นหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับ สามารถพกพาอาราธนาได้นะครับองค์นี้ เป็นพระที่ดีราคาไม่แพงองค์หนึ่งนะครับเรายังสามารถหาเก็บหาเช่าหาบูชาได้นะครับเป็นพระที่เราสัมผัสแตะต้องได้นะครับที่ไม่แพงแต่แรงด้วยพุทธคุณนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับพระนี่มีรอยบิ่นไปนิดหนึ่งนะครับเป็น ยันห้านะครับด้านหลังเป็นยันห้า และเขียนคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นพระที่สวยงาม มากๆองค์หนึ่งนะครับที่ว่า เป็นเนื้อผงนะครับ แต่ พระที่ราคาไม่แพงนะครับเราสามารถหาเช่าหา บูชาได้นะครับ สำหรับคนทั่วไปที่เลื่อมใสในหลวงพ่อรวย ปาสาธิโกแห่งวัดตะโกนะครับผมว่าเป็นพระที่เราสามารถ หาเก็บหาเช่าได้นะครับเป็นพระที่ไม่ราคาไม่แพงแต่แรงด้วยพุทธคุณครับอย่างองค์นี้ด้วยเป็นพระที่ เป็นหลวงพ่อโสธรด้วยนะครับพุทธคุณในสามโลกนะครับพุทธคุณของท่าน สุดยอดในเรื่องพุทธคุณนะครับสามารถ เอามาขึ้นคอได้อย่างสบายใจนะครับยิ่งเป็นของหลวงพ่อรวยด้วยครับยิ่ง หลวงพ่อรวยกระแสแรงมากครับใน ต้นปีที่ผ่านมานะครับของปีที่หกสามนะครับ ราคา เรทของท่านแรงมากนะครับและก็เป็น พระเหรียญต่างๆของท่านจะแพงนะครับ แต่เราก็ยังสามารถหาทดแทนด้วยพระที่มีพุทธคุณ ของท่าน องค์อื่นๆที่ไม่แพงนะครับเราสามารถเอามาทดแทนได้อย่างสามองค์ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยนะครับ ให้ท่านทุกท่านได้ศึกษาและ ค้นหา เอามาบูชาได้นะครับเพราะว่า พระไม่แพงนะครับเราสามารถสัมผัสได้นะครับเสาะหาเอามาบูชาได้นะครับนี่คือพระ ของหลวงพ่อรวยนะครับ พระไม่แพงแต่แรงด้วยพุทธคุณนะครับสามารถ สัมผัสได้นะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับ ที่ สนใจในพุทธของ พุทธคุณของหลวงพ่อรวยนะครับ วันนี้ผม จุนพลานเอามาให้ท่านได้ดูนะครับว่าพระ แท้ไม่แพงยังมีอยู่นะครับ วันนี้เอาพระของหลวงพ่อรวยปาสาทิโกที่ไม่แพงนะครับมาให้ท่านนั่นทั้งหลายได้ศึกษาร่วมกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับสวัสดีครับ